أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ขอความโปรดปรานขอความเมตตาขอความกรุณาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับผู้ติดตามชมรายการ มัสยิดสุลต่านสุไลมานชา ในช่วงของการปลดหนี้มัสยิดสุลต่าน พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบหกซึ่งตรงกับเดือนรอมฎอน ในวันที่ยี่สิบห้า ผมคงมีโอกาสพูดคุย กับ พี่น้องที่ติดตามชมรายการ ในช่วงเดือนรอมฎอน วันนี้อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนที่ผมจะได้ออกมาพบปะกับพี่น้อง พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย ขณะนี้ จะต้องนำเรียนกับพี่น้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า มัสยิดสุลต่านกำลังขยายต่อเติมทางด้านทิศใต้ ก็ถ้าว่าเรายืนไปทางด้านกิบลัตนะครับก็คืออยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นอาคารที่ผมต่อเติมไป กว้าง แปดเมตรนะครับยาวสิบเมตร ซึ่งก็ ใช้งบประมาณพอสมควร ขณะนี้ก็กำลังขยับในการประกอบ คานบนคอดินนะครับช่างตั้งแบบ แต่ยังไม่แล้วเสร็จ อันเนื่องมาจากว่า ก่อนหน้านี้ สองสาม วันก็เป็นช่วงของสงกรานต์ แล้วก็บริษัทห้างร้านทุกห้างร้านก็หยุดกันหมด ช่างก็พลอยหยุดไปด้วย ก็คาดว่าวันจันทร์นี้คงจะได้ เทคานบนคอดิน ซึ่งผมจะต้องอธิบายกับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านว่า งบประมาณที่ต้องใช้ นะครับก็มีหนึ่ง การก็ต้องใช้คอนกรีตนะครับคอนกรีตสำเร็จรูป เทเทคานบนคอดิน ก็ประมาณห้าคิว คิวละ สองพันหนึ่งร้อย บาท ก็รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ห้าร้อย บาทนะครับ เสร็จแล้ว ก็ เราแก้แบบแล้วก็เราก็ปรับ ปรับดินถมในตัวในในตัวคาน นะครับตัวคานเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เทคอนกรีตอีกครั้งหนึ่ง เทคอนกรีตบนคาน ชั้นพื้นนะครับชั้นพื้นก็ใช้อีกประมาณห้าคิว ก็เป็นเงินอีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เสร็จแล้วเราก็ผูกเหล็กนะครับผูกเหล็กเสาขึ้นเสา ขึ้นเสาก็ เราก็ต้องใช้คอนกรีตเทเทเสา ก็ต้องใช้อีกประมาณ สี่คิวนะครับถึงห้าคิว ก็ขณะนี้ก็ต้องนำเรียนกับพี่น้องตรงๆว่า เราก็ต้องใช้งบประมาณรวมแล้ว นะครับคร่าวๆก็ประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท ที่บอกว่า ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทก็เพราะว่าเราบวกค่าแรงไปด้วยอะไรไปด้วย ก็ต้องนำเรียนกับพี่น้องก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า พี่น้องที่มีเกียรติครับและที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเดือนรอมฎอน ในช่วงค่ำคืนที่ ยี่สิบห้า เป็นค่ำคืนที่พี่น้องมุสลิมทั่วโลกกำลังเฝ้ารอไลลาตุลกอดร์ นะครับ ยี่ไลลาตุลกอดร์เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เราจะต้องเฝ้ารอ อย่างตั้งอกตั้งใจ มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การมาอิอติกัฟที่มัสยิด นะครับเพื่อจะจะได้ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่อยู่ที่บ้านฮัจญะห์ที่อยู่ที่บ้าน ก็นั่งอิอติกัฟที่มุศลาของท่าน ท่านติดตามชมรายการท่านก็บริจาคเข้ามา บางคนก็ เดือนรอมฎอนไลลาตุลกอดรก็อยู่ในช่วงค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้านะครับค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่ยี่สิบห้า ก็อยากให้พี่น้องบริจาคเข้ามา หากว่าฮัจญะห์ท่านใดได้รับไลลาตุลกอดร ท่านก็จะมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน เดือน ก็เทียบเท่ากับแปดสิบสี่ปี นะครับกับสี่เดือน ฉะนั้นผมก็มุ่งมีความมุ่งหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าฮัจญะห์ที่ติดตามชมรายการคงจะบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องนำเรียนบอกกล่าวกับผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือผมก็ยังมีสภาพหนี้ ที่ผู้ใหญ่ใจดีให้หยิบยืมมาตั้งแต่ปีห้าเก้า และก็กระบวนการของห้าเก้าเราทำสัญญากันสองปีนะครับแต่ก่อนนั้น เราก็คาดว่าจะจัดงานการกุศล และก็จะรวบรวมเงิน ก้อนใหญ่ก้อนนี้ให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้หยิบยืมมา ก็ปรากฏว่าในช่วงสองปีแรกก็เจอเจออุปสรรค เศรษฐกิจถดถอย นะครับพี่น้องลำบากกันมาก พออยู่ต่อมา ปี หกสอง หกสาม ก็เจอ โควิดนะครับโคเจอโควิด สิบเก้า อวมเลยที่นี้ลำบากกันใหญ่เลย พอหลังจากนั้นมานะครับผมก็เลยตัดสินใจนำเรียนบอกกล่าวกับพี่น้องในปีหกสี่ หกสี่ก็รณรงค์ เล่าความให้พี่น้องได้รับทราบ พี่น้องก็บริจาคเข้ามาในประมาณหนึ่งปีเต็มๆนะครับผมก็ สามารถนำเงินก้อนใหญ่ ไปมอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ผมยืมเงินมาเพื่อที่จะโอนที่ดินที่ตั้งมัสยิดนะครับแปลงสุดท้าย ฮัมดุลิลละห์ครับ ขณะนี้ยังเหลืออยู่ แปดแสน บาท ก็นำเรียนกับพี่น้องกับผู้ใหญ่ใจดีในพี่น้องที่มีฐานะดีมั่นคงมีตัวเลขในบัญชีอยู่เจ็ดหลักหรือแปดหลัก นะครับอยากให้พี่น้องมีจิตใจที่เมตตาอยากให้พี่น้องมีจิตใจที่เอื้ออารีปลดเปลื้องหนี้สินของมัสยิดให้จบสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เป็นกุศลอย่างมากมายกับผู้ใหญ่ใจดี ที่ติดตามชมรายการและก็บริจาคเข้ามา ส่วนคุณค่าต่างๆนะครับเราก็นำเรียนกับพี่น้องไปตลอดว่า คุณค่าต่างๆมีอยู่มากมาย เหลือเกินนะครับพี่น้องก็ติดตามชมรายการ ช่องดาวเทียมช่องต่างๆพูดถึงคุณค่าการบริจาคอย่างมากมาย ทุกครั้งผมก็จะนำอายะห์อัลกุรอานจะนำหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเรียนกับท่าน ถึงคุณค่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนให้กับท่านอย่างสมฐานะ ในเดือนในเดือนรอมฎอนนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เรามีภาระสำคัญอยู่สองเรื่องนะครับดังที่ได้กล่าวไปแล้ว นั่นก็คือการขยายมัสยิด แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนรอมฎอนก่อนชะบันระยับก็นำเรียนกับพี่น้องแล้วว่าเราขยายไปทางทางทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านซ้ายมือ ขณะนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ใกล้จะแล้วเสร็จ เสร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างงานเก็บนะครับอย่างงานเก็บรอช่างที่จะเข้ามา ต่อไปเราต่อไปนี้ที่ท่านเห็นภาพก็เป็นทางด้านทิศใต้ทางด้านขวามือที่เรากำลังริเริ่มนะครับซึ่งผมก็ได้ปรับตัวอาคารเก่าซึ่งเป็นห้องน้ำเก่าชำรุดก็ปรับออกหมดนะครับต้องใช้รถ แมคโครตัวเล็กมาปรับ ขุดดินออกซึ่งมันเป็นที่สูงกว่ากว่าพื้นมัสยิดชั้นล่างก็ปรับออก และขณะนี้เราก็ดังที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับขณะนี้เรากำลังตั้งแบบ แบบเหล็กตั้ง คานบนคอดินและต่อไปเราก็เทคานบนคอดินซึ่งใช้ คอนกรีตประมาณห้าคิวเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นะครับตอกย้ำนะครับว่าเราต้องใช้งบประมาณ ในช่วงนี้นะครับประมาณ เจ็ดหมื่น บาท กับพี่น้องบริจาคเข้ามาบ้างแล้วนะครับ คนละหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทก็ชุกรต่ออัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ผู้ใหญ่ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมคาดหวังว่ามีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่ตั้งใจจะบริจาคสิบคืนสุดท้าย และก็ พอช่วงนี้ก็เป็นคืนค่ำคืนที่ยี่สิบห้าแล้วก็อยากให้พี่น้องเอ่อมีความตั้งใจและก็บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เอ่อเรามีอะกีดะห์เรามีความศรัทธา อย่างมุ่งมั่นในโลกแห่งอาลัมบัรซักชีวิตกั้นกลางระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาในโลกนี้ เราอยู่ด้วยบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราถูกสร้างมานะครับและขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้คู่มือในการใช้ชีวิตในการขับเคลื่อนโลกดุนยานั่นก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งคัมภีร์อัลกุรอานเราอ่านใน ในละหมาดตะเราะวีห์ พี่น้องทั่วโลกละหมาดตะเราะวีห์นะครับบ้างก็ สิบเอ็ดรอกะอัตนะครับ ละหมาดตะเราะวีห์แปด วิเตสสาม หรืออาจจะมากกว่านั้นบางพื้นที่บาง ประเทศก็ยี่สิบวิเตสสามก็ยี่สิบสาม นะครับตามที่ แต่ละคนชอบนะครับก็ ไม่ผิดอะไร ฉะนั้นพี่น้องก็อ่านคัมภีร์อัลกุรอานในละหมาดตะเราะวีห์ นะครับบางมัสยิดที่เก่งฮาฟิซกุรอาน บางมัสยิดที่ผู้ เป็นมะมูมยืนหยัด ในการ ละหมาด ก็เหมือนกับที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันก็มารอมฎอนนะผู้ใดยืนหยัดในเดือนรอมฎอนอีมานันวะฮตะซิบัน ด้วยความศรัทธาและมีความมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากูฟิรละฮูมาตะกัดดะมามินซัมบิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้กับเขาในความผิดต่างๆในปีที่ผ่านมา ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราถือศีลอดด้วยความมุ่งมั่นนะครับหลายท่านเนี่ย มีจิตใจอารี นำ นำริสกีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง อินทผลัมนะครับเงินทองต่างๆมอบแจกจ่ายให้กับญาติใกล้ชิด เด็กกำพร้าคนยากจนพี่น้องก็ปฏิบัติกันอยู่แต่ขณะเดียวกัน โครงสร้างของมัสยิดสุลต่านที่จะต้องนำเรียนกับพี่น้องที่ติดตามชมรายการให้บริจาคเข้ามาด้วยนะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า มัสยิดสุลต่านสุไลมานชา เป็นมัสยิดที่ เดิมนะครับดังเดิมรากเดิมเป็นมัสยิดในช่วงสมัยของดาโตโมกอนในสมัยของท่านสุลต่านสุไลมานในสมัยของท่านสุลต่านมุสตาฟาและก็มันก็โดนเผาโดน ร้างเมืองนะครับ ร้างเมืองไปจนกระทั่งว่าใช้เวลาเป็นเมืองร้างถึงสามร้อยกว่าปี ผมได้มาฟื้นฟูนะครับศึกษาประวัติศาสตร์พื้นที่แผ่นดินตรงนี้ซึ่งเป็นแผ่นดินที่พูดง่ายๆว่าเป็นแผ่นดินที่ยังบรกัตอยู่ นะครับยังแผ่นดินที่เหลืออยู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เรามามาสร้าง และขณะเดียวกันก็กำหนดให้พี่น้องทั่วประเทศนะครับได้บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ผมก็จะพยายามทำกิจกรรมของมัสยิดพยายามที่จะดะวะห์พยายามที่จะดูแลอย่างเต็มความสามารถ และขณะเดียวกันก็พยายามที่จะต่อเติมให้มัสยิดให้ดูความสวยงามให้มัสยิดเป็นมัสยิดที่มีเกียรติที่มีค่านะครับในสมกับเป็นเมืองโบราณ ในยุคของท่านดะโตะโมกอน ในยุคของสุลต่านสุไลมานชาที่นำอิสลามสายซุนนีนะครับมาดะวะห์อิสลามมาจากโยกยาการ์ตาและก็ หลบหนีภัยจากการไล่ล่าของฮอลันดา พวกยุโรปนะครับที่ล่าอาณานิคมเมื่อปลายศตวรรษที่สิบหกท่านดะโตะโมกอนก็นำสมัครพรรคพวกญาติพี่น้องครอบครัวนะครับอพยพลงเรือสำเภามาขึ้นฝั่งที่หัวเขาแดงนะครับซึ่งสร้างความเจริญรุ่งเรืองในระยะเวลาแค่เกือบหนึ่งร้อยปีในสามรัชกาล สามรัชกาลก็ได้แก่สมัยพระเจ้าทรงธรรมสมัยพระเจ้าปราสาททองมาจนถึงยุคสมัยของพระเจ้านารายณ์มหาราช พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป็นความสำคัญที่หัวเขาแดงและก็มีโบราณสถานมีสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่ารัฐสิงโกรานครมีอยู่จริง และก็ สามารถที่จะขยายอาณาจักรไปทั่ว นะครับในในแหลมตอนใต้นะครับสมุทรสถิงพระ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีทายาทจะมีลูกหลานสุลต่านสุไลมานชานะครับที่อยู่แถวอยุธยาอยู่นนทบุรีอยู่กทมนะครับและก็อยู่ปริมณฑล อยู่ทางภาคใต้ก็ได้แก่สุราษฎร์ธานีภูเก็ต นะครับสงขลาปัตตานี ในมาเลเซียก็มีแถวเคดานะครับรัฐเคดาและในกัวลาลัมเปอร์โดยที่เขาเหล่านั้นมาแสดงตนว่าเขาเองก็เป็นลูกหลานสุลต่านสุไลมานชา ฉะนั้นเราคนในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นลูกหลานสุลต่านสุไลมานชาที่ อพยพมาพร้อมกับท่านลงเรือสำเภามากับมากับท่านด้วยความเสน่หาด้วยความศรัทธาดาโตมงกรด้วยความศรัทธาในหลักการอิสลาม ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ผมจะต้องบอกนำเรียนกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีว่า ผมในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ ในวันอาทิตย์นะครับเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเนี่ยผมมีโอกาสพบปะกับพี่น้องเป็นในช่วงสุดท้าย เพราะในช่วงที่สองในอาทิตย์หน้าก็เป็นในช่วงของวันอีดิลฟิตรีตรงกับวัน ออกบวช วันออกบวชนะครับพี่น้องอาจจะไม่มีโอกาสชมรายการพี่น้องก็จะไปละหมาดอีดิลฟิตรี พอวันเสาร์เป็นวันอีดิลฟิตรี ถ้าว่า มีการเห็นเดือนนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็พี่น้องก็ตรงกับเดือนชวาลพี่น้องก็ถือศีลอดต่อ ก็จะต้องนำเรียนด้วยความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอยากจะให้พี่น้องบริจาคเข้ามานะครับในช่วงสุดท้ายของค่ำคืนยี่สิบห้าในเดือนรอมฎอนนี้ที่ผมมีโอกาสพบปะกับพี่น้องและนำเรียนความจำเป็นต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบ พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องอาจจะติดตามชมรายการ ของมัสยิดสุลต่านในช่วงเจ็ดโมงครึ่ง นะครับท่านกินข้าวเช้า เสร็จแล้วท่านก็ละหมาดซุโบฮ์ท่านก็อ่านอัลกุรอานท่านก็เนียดเอติกัฟในที่มุสลิลาของท่าน ท่านเหนื่อยท่านก็มาเปิดดูช่องรายการท่านก็จะเจอผม นะครับที่กำลังวิงวอน นำเรียนในส่วนต่างๆพี่น้องก็จะเห็นภาพว่าผมทำอะไรไว้บ้างแล้ว ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องพัทยาต้องขอขอบคุณพี่น้องกทมและปริมณฑลนะครับที่บริจาคเข้ามาหากพี่น้องติดตามชมรายการนะครับก็อยากให้พี่น้องใช้ โทรศัพท์นะครับกดเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เพราะขณะนี้ในเดือนรอมฎอนนี้ ผมมุ่งหวังเงินนะครับสักก้อนหนึ่งนะครับประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเพื่อที่จะไป ค่าใช้จ่ายในการต่อเติมมัสยิดในช่วงเดือนรอมฎอน ส่วนหลังรอมฎอนก็เราจะมาคุยกันอีกอีกแบบหนึ่งว่าเราจะทำอะไรกันต่อไป ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับหลังจากที่เราฟื้นคืนชีพ มีอยู่คนเจ็ดประเภทที่จะต้องได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺจะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าซับอะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮุตะอาลาฟีซิลลิฮิยอมะลาซิลละอิลลาซิลลุ บุคคลเจ็ดจำพวกที่จะอยู่ในความเมตตาอยู่ในร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่มีความเมตตาใดไม่มีร่มเงาใดไม่มีความโปรดปรานใดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากคนเจ็ดประเภทนี้จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺหนึ่งในเจ็ดประเภทก็คือรอจุลุนตัซัดตะกอบิซะดะกอติน วะอักฟาฮาฮัตตาลาตะละมะชิมาลุฮูมาตุนฟิกุยามีนุฮู บุคคลที่ได้บริจาคทานอย่างลับ กระทั่งมือซ้ายไม่รู้ในสิ่งที่มือขวาได้บริจาคไป นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของบุคคลที่บริจาคเข้ามาโดยไม่ประสงค์ออกนาม นะครับการที่เราประสงค์ออกนามก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเป็นแบบอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีความผิดใดๆ นะครับในการที่ประกาศว่า ฮัจญะคนนั้นฮัจญะคนนี้บริจาคเข้ามาเพราะจะได้ ชี้นำชักจูงบุคคลอื่นที่มีทรัพย์สินเท่าเทียมกับท่านซึ่งมีหลัก เลขบัญชีถึงเจ็ดหลักแปดหลักนะครับให้ฮัจญะเหล่านั้นได้บริจาคด้วย แต่ในหะดีษบทนี้พูดถึงบุคคลที่ ไม่ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์เขาก็บริจาคเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย บทพิสูจน์อีกประการหนึ่งที่ผมพูดค้างเอาไว้ในช่วงกลางที่บอกว่าอัลกุรอานเป็นเป็นธรรมนูญชีวิตเป็นกฎหมายชีวิตและขณะเดียวกันก็ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นต้นแบบนะครับเป็นกุดวะตุนฮะซะนะห์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา ฉะนั้นมุสลิมนะครับที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์จะต้องเจริญรอยตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่เรา ไม่ทำ ต่อเติมเสริมแต่งนะครับหรือการขาดตกบกพร่อง เราทำแบบอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บัญญัติได้บอกกล่าวได้ประทำมาเป็นแบบอย่าง เพราะแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รับคำวะฮยูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮยูในภาษาไทยอาจจะแปลว่าวิวรณ์อาจจะแปลว่าการดลใจอาจจะแปลว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดลใจให้ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและขณะเดียวกันท่านศาสดาก็มานำเรียนกับพวกเราในซิฟัตของท่านรอซูลนะครับในเรื่องของการตับลีก ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำทุกถ้อยคำ ทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำคำบัญชาบางครั้งอาจจะผ่านยิบรีนนะครับยิบรีนบางครั้งก็ผ่านการดลใจการวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่นี่คือสิ่งที่เป็นแบบอย่าง ฉะนั้นมุสลิมทั่วโลกก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกกันว่าสุนนะตุรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตอกย้ำว่าในช่วงนี้เป็นค่ำคืนที่ยี่สิบห้าซึ่งพี่น้องส่วนใหญ่ก็บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย กล่าวย้ำนะครับว่าผมมีโครงการอยู่สองโครงการในในช่วงที่รณรงค์ที่ผ่านมาใน สามสี่ เดือนนี้นั่นก็คือการต่อเติมมัสยิดนะครับซ่อมแซมมัสยิดบูรณะมัสยิดให้มันดูดูให้มัสยิดดูดี ประการที่สองนั่นก็คือการปลดเปลื้องหนี้สินนะครับที่ยังค้างคาอยู่ก็อยากให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีสักคนหนึ่งนะครับที่ติดตามชมรายการปลดเปลื้องนะครับท่านก็สามารถบริจาคเข้ามาได้ หนึ่งแสนบาท สองแสนบาท สามแสนบาทนะครับหรือ สี่แสน หรือ ห้าแสน ตามที่ท่านมีความสามารถจริงๆ ผมมีความมุ่งหวังนะครับอยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีที่มีที่มีทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆนะครับ ท่านอยากให้ท่านวะกัฟญาริยะห์ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีบอกว่าอิซามาตาอิบนิอาดัมอินกอตอาอามาลูอิลลาซะลาซิน เมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงทุกอย่างขาด นะครับขาดสะบั้นไม่มีอะไรที่ติดติดต่อเขาได้เลยนะครับ นอกจากสามประการหนึ่งในสามประการก็คือซอดะกอเตนยารียะเตน ผมอยากจะให้พี่น้องมีความสามารถผมอยากจะให้พี่น้องบริจาคเข้ามาอยากพี่น้องได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากจะให้มุ่งหวังให้ผู้ให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อัลลอฮฺให้ประทานริสกีให้กับท่านอย่างมากมายท่านก็บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า อีกประการที่สองก็คืออัลอิลมุยุนฟะอูบิฮิวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ นะครับคนที่อยู่มีชีวิตเกี่ยวกับศาสนาท่านก็ต้องส่งลูกของท่านได้เรียนศาสนาเรียนอัลกุรอานตั้งแต่เยาว์วัยโตขึ้นมาก็ท่องอัลกุรอานนะครับเรียนความหมายของอัลกุรอานและก็ศึกษาเรียนรู้ในต่างประเทศและก็มา มาเป็นครูบาอาจารย์หรือไม่ก็ทำธุรกิจและมีเวลาส่วนหนึ่งก็ถ่ายทอดเป็นวิทยากรให้กับนักศึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ตามสถาบันหรือราชการนะครับเราก็ดีใจว่ามีมีนักวิชาการหลายท่านมีโอกาสได้เข้าไปในอบรม สั่งสอน ในเรือนจำนะครับทั่วประเทศซึ่งหลายปีก่อนผมก็ ใช้ชีวิตในการเป็นเป็นวิทยากร อบรมผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดสงขลาและก็เป็นวิทยากรให้กับการเรียนให้ ความรู้นะครับกับหน่วยงานราชการต่างๆหรือไม่ก็สถาบัน ประถมศึกษาอุดมศึกษามาตลอด และก็ประการที่สามนะครับนั่นก็คือวาลดินยุดยุดดะอูละหูนะครับวาลดินซอลิฮินยุดดะอูละหูลูกศิษย์ซอเลห์ลูกที่ดีนะครับที่เราอบรมสั่งสอนฟูมฟักรักษาดูแลส่งเสียให้เรียนให้เรียนพอ ลูกๆของเราละหมาดห้าเวลาเขาก็หลังละหมาดเขาก็อ่านดุอาอัลลอฮุมมะอัลลอฮุมมะฟิลี วะลิวาลิดีนาวะรฮัมมุมะกะมาร็อบบะยานะ กะมาร็อบบะยานีศอกีรอ ลูกๆก็อ่านดุอาหลังละหมาดนะครับถึงแม้ว่า พ่อแม่เราซึ่งเป็นคนดีก็อาจจะสามารถอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้คำว่าอยู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ดีนะครับเราก็สามารถรับรู้การ การเคลื่อนไหวการขยับการใช้ชีวิตหลังจากความตายได้ นะครับเราก็มีสิทธิ์รู้โดยผ่านหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลบอกว่าเมื่อเราใกล้จะเสียชีวิตมาลาอิกะตุลมุตนะครับและก็ลูกน้องของท่านคือ มาลักเนี่ยก็จะนำพรมจะนำ ผ้า ไหมอย่างดีพรมน้ำหอมอย่างดีมาเชิญวิญญาณนะครับและเข้าไปขึ้นไปสู่ฟากฟ้าและไปอยู่ที่ไอลียีนประตูสวรรค์ประตูหนึ่งจะถูกบันทึกให้กับคนดีคนนี้ว่าไอลียีน ในขณะเดียวกันก็ลงมายัง การ สอบสวนของมุงกัรนากีร มัสยิดนี้สามารถตอบคำถามได้มัสยิดก็มาลาอิกะฮ์มุงกัรก็บอกว่าจงหลับจงหลับเถิด การหลับของมัสยิดที่ดีนะครับก็ จะหลับเหมือนกับคนเพิ่งแต่งงานใหม่มีความสุขอย่างอย่างสาหัสวิญญาณก็จะไปอยู่ปูในนกตัวสีเขียวในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการนอนหลับของมัสยิดที่ดีนะครับแป๊บหนึ่งก็ไปสู่วันเวลาฟื้นคืนชีพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากจะขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมีอยู่หนึ่งนาที ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอีหม่านมีตักวาได้รับไลลาตุลกอดัรนะครับได้รับการถือศีลอดที่สมบูรณ์นะครับวาบิลาก็อยากจะให้ท่านมีริสกีที่บารอกัตและก็ให้ครอบครัวของท่านมีความสุขมีอีหม่านมีตักวาทุกคนในครอบครัวของท่านนะครับอย่าลืมนะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สุดท้ายก็อยากจะจากลากันไปก่อนพบกันใหม่นะครับในเดือนชะวานวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله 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 سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي.